สวัสดีครับ ผมเล่นะครับ นายอดิศรสุจรี เจ้าหน้าที่ฝ่ายนวัตกรรมการเกษตรครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์บริการซ่อมและสอนโดรนการเกษตร ดี เจ ไอ สาขาวังน้อย พระนครศรีอยุธยานะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวเกษตรกรหลายท่านนะครับ อาจจะพบเจอปัญหาเดียวกันในเรื่องของการขาดแคลนในด้านของแรงงานนะครับ และการสัมผัสของสารเคมี การใช้เวลานานในการฉีดพ่นนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีตัวช่วยที่จะพลิกโฉมการเกษตรของบ้านเรานะครับ ให้ไปในทางที่ดียิ่งขึ้น นั่นคือโดรนการเกษตร ศูนย์บริการซ่อมโดรนการเกษตร ดี เจ ไอ สาขาวังน้อยอยุธยา ไม่ได้เป็นแค่ร้านขายโดรนนะครับ แต่เราคือศูนย์รวมโซลูชันที่ครบวงจร เรามีโดรนการเกษตรนะครับที่เหมาะสมกับการใช้งาน อีกทั้งเรายังมีการจัดอบรมตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงเป็นมืออาชีพนะครับ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับเกษตรกรทุกท่าน เพื่อการเกษตรที่ทันสมัยและยั่งยืน ศูนย์บริการของเราครบจบทุกขั้นตอนครับ มีทีมงานให้คำแนะนำก่อนและหลังการตัดสินใจซื้อ มีทีมช่างที่ชำนาญพร้อมให้บริการหลังการขาย มีอะไหล่พร้อมบริการ มีการรับประกันสินค้าทุกชิ้น ฟรี การขึ้นทะเบียน การใช้งานโดรนการเกษตรกับ กสทช และอบรมการใช้งานจนกว่าจะเป็น ความเชื่อมั่นในการบริการ คือสิ่งสำคัญที่เรายึดมั่น ปรึกษาปัญหาฟรี ตรวจเช็คสุขภาพโดรนฟรี และลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์บริการตั้งอยู่ที่ ห้าทับสอง หมู่ สอง ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ หรือสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ Official แอท มาเกษตร หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ทางด้านข้างได้เลยครับ